ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติครับ ขอนำพาท่านผู้ชมผู้มีเกียรติพี่น้องที่ติดตามรับชมรายการแสดงคืนนี้ พบกับการแสดงจากพระเอกหนุ่มแห่งเมืองชัยนาท กุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญด้วยการแสดงครับปรบมือสักครั้งเป็นแรงใจ สุดยอดของความหล่อ ไร่ลำอย่างสวยงามสวยไปหมด งดซึ่งความงาม
ออกแล้วครับท่านผู้ชมกุ้งสุธิราชนะครับ ตอนนี้ออกพร้อม ลำสวยนะครับตูดนี่ย้อยเป็นเป็ดเป็นไข่เลยครับท่านผู้ชม
ไอ้หน้าเฮีย
เสียงปรบมือเหมือนเสียงสวรรค์ปรบมือให้กับกุ้งสุธิราชสด
ปรบมือดังๆหน่อยเร็ว ใครปรบมือดังขอให้สตังค์เต็มกระเป๋าเลยเชียว รักกุ้งสุธิราชน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆครับท่าน
ครับท่านผู้ชม ตอนนี้พระเอกของเรากำลังเล่นกล้องอยู่นะฮะ
เล่นกล้องหรือลำรอรางวัล
รอรางวัลแล้วมั้ง
ชมลีลาการไล่ลำจากพระเอกผู้นำทีมงานพระเอกผู้สร้างสรรค์ กุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญครับท่าน ขนนกที่ใส่ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน กำไรข้อเท้า พันสองร้อย
ว้าว
ถุงเท้าที่ใส่คู่ละสองร้อยเจ็ดสิบ
อือ
กางเกงในที่ใส่สามตัวยี่สิบบาท
ทำไมประหยัดจังล่ะ
พระเอกคนนี้ใช้กางเกงในเปลืองเป้าคม
มึงหรือเปล่าที่เป้าผมอ่ะ เดี๋ยวกรรมการจะมอบหลวงพ่อองค์นี้ให้ลุงบอยไปเรียบทองนะ หลวงพ่อทวด มึงจะฆ่ากูไง
นี่ถ้ามีอีกชั้นนะปีนขึ้นไปเลยเนี่ย บอกท่านผู้ชมถ่ายรูปพี่กุ้งได้อย่าอย่าแฟดโดนผมนะฮะผมมีลิขสิทธิ์
โอ้ มึงอะนะ
กุ้งสุธิราช ขอขอบพระคุณ แฟนๆการุณด้วย รัก มาเป็นแรงใจ ให้ประจักษ์ มาด้วยความรัก เต็มอุรา ใครอยากร่ำรวยให้ยกมือขึ้น
ยกมือแล้ว
ใครอยากถูกหวย ให้ยกมือขึ้น
คุณจ้า
ไม่มีใครอยากเลย
ขอให้สดชื่นสมหวัง ใครอยากหน้าตาดีก็ช่วยกรี๊ดดังๆ
โอ้โห อย่ากรีดมากแม่เดี๋ยวฟันปลอมหลุด
มึงก็ไม่ปากดี
ใครอยากหน้าตาดีก็ช่วยกรี๊ดดังๆ
กรีดดังๆหน่อยเร็ว
นี่เขาบอกว่าใครอยากหน้าตาดีกรี๊ดดังๆคนที่กรี๊ดนี่ต้องพิจารณาหน้าตาตัวเอง
อ่าฮะ โอ้โห
ขอให้สมหวัง ดังว่า งวดหน้าขอให้ ท่านถูกหวย ให้ร่ำรวย เงินล้าน อย่าลืมสุธิราชลูกหลาน แฟนๆมากัน ดังว่า รักกุ้งน้อยๆแต่อย่าน้อยนะ อย่าปล่อย ให้รัก โรยรา
รักกุ้งเชียร์กุ้งขอเสียงประมือดังๆหน่อยเร็ว ขอบพระคุณอย่างสูง
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับขอบคุณท่านเจ้าภาพท่านสสท่านสจท่านนายกนะครับที่ให้เกียรติแก่ทีมงานของเรานะครับรวมถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อ คณะกรรมการวัดทุกๆคนนะครับที่มาเป็นแรงใจนะครับแฟนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ
กระผม
ครับ ส่วนผมสองคนไม่ต้องรักก็ได้ฮะ
อ่าฮะ รักสิแต่ชื่นใจมาเล่นที่นี่วัดนี้วัดหมวกเหล็ก
อืม
วัดมูลเหล็ก
หมูเหล็ก
นั่นแม่กูไปบอกให้หนูไม่มีอะไรมีแต่งานศพลูก
ไปรอบหมวกเหล็กก็
ไปผิดอันนี้มูลเหล็กไม่ใช่มวกเหล็ก
กด กด จี พี เอส มาที่หัวหน้า
เป็นยังไง
จี พี เอส ดับกลางทางอีกประมาณ สองสาม กิโลจะถึงวัดอยู่แล้ว
เออ
มาไม่ถูก
เอาแล้วยังไง
เป็นไง
เห็นลุงข้างทางหัวฟูฟอดรองเท้าก็ไม่ใส่เดินเซไปเซมา ฉันก็ตะโกนถามบอกน้านะ
เออ
วัดมูลเหล็กไปทางไหนแกก็ไม่หันมา
อ่า เหรอ
เอ้า
จะหกโมงเย็นกูมาแต่งหน้าไม่ทันเลยตะโกนถามน้านะ วัดมูลเหล็กไปทางไหน
อ่า
แกหันมาตาแดงตาแดงควับเชียว
ว่ายังไง
เหรอ
แกบอกสองสามคำ บอกจะไปรู้เลยไอ้ชิบหายป้ายกูจะไปไม่ถูกเลย
โอ้ มึงก็ถามไม่ดูคนเลย
สงสัยจะเมาแต่ก๋วยเตี๋ยวแล้วเนี่ย
เป็นไงเป็นไง
กินแล้วต้องกลับไปกินอีก
อร่อยอะสิ
ให้น้อย นี่ร้านยำร้านยำร้านยำ
ร้านยำนี้เด็ดมาก
ร้านยำร้านยำ
ตรงนี้
โอ้ยสั่งมาถ้วยหนึ่ง
เป็นไง
แบ่งกันละนาดสิบประคนกินไม่หมด
เยอะเลยไง
บูด
เล่นเดี๋ยวเขาก็มาเอายำมาปาหน้ากูเลย
เนี่ย จะกะจะซื้อไก่มาให้ให้หัวหน้าแล้วไก่ไก่ห้าดาว
ยังไง
ห้า
จริง
ไก่
ดาว
เหรอ
ไก่หมุนไก่หมุน
เออ
เออ
สองร้อยเจ็ดสิบเนี่ยหัวหน้า
เหรอ
โอ้โหแพงจังเลยฉันก็ต่อแม่ค้าสิ
ต่อว่ายังไง
ลดลงหน่อยได้ไหมเล่าแม่ค้าแม่ค้าบอกอ่ะอย่างนี้ละกันสองร้อยขาดตัว
อ่าฮะ
เออ
มาถึงหลังเวทีกะจะให้หัวหน้าเข้าไปในตู้กะจะไปให้หัวหน้ากินลองเปิดดูอุ้ยตกใจเลย
เนื้อเต็มกล่องเลย
มีแต่หัวก็ตีน
เอ้าทำไมเหลือแค่นั้นน่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็กลับไปถามแม่ค้าแม่ค้าบอกเนี่ยสองร้อยขาดตัวมีแต่หัวก็ตีน
โอ้โถ มึงไม่ไปสอยดาวก็กูนี่
ทำไมอ่ะ
ที่ผายต้องใส่ตั้งสกปรกได้แม้แต่สไลด์ เวนแท้ๆไปกล่องเลย
แสดงว่าแกเป็นคนสะอาด ฉันศักดา รับราชการเป็นทหารเสือขององค์กฤษณราช
ชื่อ อะไรศักดาผาเมืองสิทธามารุต
ถูกต้อง
ใช่
ฉันชักกิจ
พระองค์ท่านองค์กฤษณราชนั้นเป็นกษัตริย์กระหายศึกกระหายสงคราม
ใช่ อ้าวพระองค์ใครไปเอาพวกอะไรมาหาเราเนี่ยเหรอ
เฮ้ย แป๊บ
เก่งญี่ปุ่นเงี้ย
พระ พระองค์สั่งคำไหนต้องเป็นคำนั้น
ใช่
คำสั่งขององค์เหนือหัวมีกฎบัญญัติไว้ว่าทหารทุกคนสู้แล้วห้ามแพ้
ห้ามแพ้
ทหารทุกคนห้ามมีเมีย
ไอ้ข้ออื่นไม่สำคัญหรอก
ทำไม
ไอ้ทหารห้ามมีเมียเนี่ยสิ
ใช่
ทำไมเหรอ
ก็ข้างบ้านเขาก็แต่งกันเชิดสิงโตกันลืมลืมกูก็นั่งมองตาเป็นมันเลย
เออ
จะล่อไอ้นู่นอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยไม่เอา
เฮ้ย
ไม่เอาไปไกลไปกูไม่เอาไป ให้ก็ไม่เอา
เฮ้ย
ไม่เอาโอ้โหได้ถีบไงท้องเลย กูบอกกูไม่เอา
อะโด
สบู่ไม่มีมีแต่สไลด์ที่ผายไป
ไม่เอา ไปไปห่าง
เป็นหลังหมดสไลด์อะ
เบื่อเบื่อไอ้พวกลิเกเรียนน้อยเลยสู้สู้หัวหน้าไม่ได้หัวหน้ารู้หมด
จะมา
เออมึงคุยเขา
สมสมเซ
อ้าวอ้าวตาค้างตาค้าง
เอางงงง หัวหน้างง
โอ้โห
จบแล้ว
เขา
กุ้งกุ้งกุ้งสุธิราชไม่เคยกินอาหารญี่ปุ่น นี่หัวหน้าไม่เคยกินอาหารญี่ปุ่นเหรอพอเข้าร้านอาหาร
เราแกล้ง
เจ้าเจ้า
เราแกล้งไม่รู้เรื่องแค่พูดใหม่พูด
อีเจ้าเจ้า
พอพอเข้าร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะพูดงี้
ใหม่
สมสมเซ
โอ้ โออิชิ
ฮึ
ฮะ
แปลว่าอร่อยมาก เนี่ยลิเกรู้กัน
คำเนี้ย
เฮีย
อ้าวไอ้สัตว์
เอ๊ะอะไรวะ
ไอ้หน้าเหี้ยมาด่ากูก็ได้
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวสั่งเนนปิด
อะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวสั่งเนนปิดไว้กระทืบแม่งเลย
อะเฮ้ยเนน
ใครใครเนี่ย
เนนเนนไม่มีแล้ววัดเนี้ย
ทำไมอ่ะ
อ้าวมึงไม่รู้ข่าวเหรอ
อะไร
ว่า
วัดมูลเหล็กเนี่ยพระกินเนน
เฮ้ย
เนนไม่มีแล้ว
เฮ้ย จริงป่ะ
ยังไงวะ
เอ้าเนนป๊อกแปดพระป๊อกเก้าแดกเนนเรียบเลย
เฮ้ยเดี๋ยวออกจากวัดไม่ได้พูด
อะไรนะ
เดี๋ยวเพิ่งออกไม่ได้นะ
กูไม่กลัวหรอกออกจากวัดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ถ้าถ้ากูออกจากวัดไม่ได้นะเดี๋ยวกูจะเขียนป้ายติดหน้าวัด
เออ
ว่า
ว่า
พระห้ามบิณฑบาตนอกวัด
โอ้โห มึงเนี่ย
เดี๋ยวก็เจอดีจนได้ละ
อ้าวก็ที่ห้ามกูกินเหล้าในวัดได้นะ
โอ้
เฮ้ยไอ้ ศักดาดา
สักดาธรรมดา
ศักดา
ศักดาเพื่อน
นี่ฉันกำลังกำลังเรียกพักร้อนลาพักร้อนอยู่ทำไม
ถูก
ใช่
เนี่ยมามาทำไมเนี่ยฮะ
มึงจะพักร้อนไม่ได้ เดี๋ยวกูมานะ
อ่ะ
อ่ะทำไมอ่ะ
กูลืมเรื่อง
เอ้า
ไอ้ลิเกนะไอ้หน้าเหี้ยลืมเรื่อง
มาถึงขนาดนี้แล้ว
โอ้โห
วิ่งกลับไปอีก
โอ้ยหน้าเฮียนี่พวก
นี่เขาห้ามมีเมียจริงๆไงเนี่ยสักดา
เป็นเรื่องจริงองค์กฤษณราชเขาห้าม
เหรอ เหรอ
นี่พวกกูสามคนต้องรอมึงใช่ไหมเนี่ย
ขอไปหัวหน้าขอไป
ทำไม
จริงๆแล้วคนเราพอมีพอมีอายุมากๆเนี่ยความความจำมันก็สั้น
ทำไมอ่ะ เหรอ
เหรอ
แต่ว่าผมไปได้ยาดีมา
อ๋อเหรอ
ยาดี
เฮ้ยที่ ศิริราช
อ๋อได้ยาจากศิริราชมา
เขาให้มาสามขวด นี่กินหมดแล้ว
อ๋อ กินหมดแล้ว
เหรอ
โอ้โหความจำดีเลยเฮ้ย
ความจำดี
อยากได้ไหม
ยายี่ห้ออะไร
อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเที่ยวไปเที่ยวเที่ยวไป
ยาอะไร
แม่ยาอะไรอะ
อ้าวไอ้
อ้าวแม่เขาไปก็มึงมาด้วยไงล่ะ
เอาไอ้งามไส้
เฮ้ย
ความจำดีไปซื้อร้านไหนมา
ร้านไหน โอ้โห งงเลย โอ้ย
หายแล้วแบบความจำดี
แล้วบอก
เฮ้ยไม่เป็นไรหมอมาดูหน้าเวทีเลยนี่
จริงเหรอ
ไหนอ่ะ
เนี่ย
ไปดูสิไปดูสิ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ไหน
ไหน
ไอ้เหี้ยเล็กเล็กตุกสี่ตุกห้าผัวเขามีหรือเปล่าได้ถีบไงท้อง
หมอที่ไหนนะอาจารย์เขานั่งใน
ใคร
คนไหนคนไหนหมอ
โทรศัพท์
คนไหน
เนี่ยที่ปิดปากหมอผ่าตัดนี่เหรอ
ใช่ที่ไหนอ่ะ
ใส่แมส
มึงไม่ใช่คนดี
ไอ้นาด
ฮะ
โอ้โห
มีเรื่องอะไร
เฮ้ย
ตกลงว่าไง
นี่ไงมึงอะทำให้กูลืมอีกแล้ว
เอ้า
บัดเวลานี้พระองค์ท่าน
กลับไปกินยาเลยไป
ไอ้เหี้ยกู
หมดยาก็หมด
โอกฤษดา
หัวเริ่มสว่างเชื่อกู
พระองค์ท่านกฤษดา
กฤษณราช
เอาใครวะกูงงไปหมดแล้วพระองค์ท่านกฤษณราช
อ่ะฮะ
ให้เจ้ากฤษดาชื่ออะไรวะ
สักดา
สัก
โอ้โ
ให้ศักดา
หายปวดปวดวัดมูลเหล็กวะ
ห
เละเฮ้ยเดี๋ยวไปกินยาก่อนดีกว่า ให้เองช่วยไปยกทัพ ต้านศึก อโศกราช
ฮะอโศกดินแดง
เหนื่อยวะโอ้ย
ยกกองทัพไปอโศกราชงั้นเหรอ
ใช่
ไอ้หน้าเหี้ยพูดเป็นคนท้องเสียเลย
ขอบใจมากมึงไม่ได้ช่วยเฮียอะไรกูเลย
กูก็นึกอยู่เนี่ย
เมื่อเป็น คำสั่ง ขององค์กษัตริย์
ไปเว้ย
สุดที่จะขัด ยังคง ต้องทำตาม ถูกต้อง ไม่มัวขัดข้อง กังขา ยกทัพหลวงอย่างไม่ลดละ ด้วย อัศวะ ลีลา
โอ้โห อ๋อเขาขี่ม้า
เฮ้ย ม้ากูขี่ไม่ได้
ฮะ
ดูดไปแล้ว
เอ้ามึงมีเหลือไม่เหลือเหลือ
คำสั่งของ
เออเดี๋ยวเราขี่เรือ
กฤษณาราช ให้ศักดานั้น ยก กองกำลังทหารส่วนหนึ่งเป็นทัพหน้า
พบกับพระเอกของเราขี่อาชานะครับ
ตีสู่อโศกราช บทบาทการแสดงจากพระเอกกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญ ดาวตลกส้มเตี้ยน ดาวตลกบอยหน้าขมวงเทวัน
ใครมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงขึ้นกูนะ
ทำไมอ่ะ
เออเดี๋ยวก็เรามาไม่มีเดี๋ยวมึงขึ้นหลังกู
เฮ้ย เหรอ โอ้โห
ไป
ฮะโอ้โห สีจะไม่ไหวว่ะ
ไว้ขึ้นหลังขึ้นหลังข้ามถนน
หัวเข่าไม่ดี
มันนี่ข้ามถนน
มาทางนี้ โอ้ยเป็นไง เฮ้ย กูเห็นได้สัปดาห์ขี่ม้าแล้ว
ฮะเป็นไง
ม้านี่ม้าตัวใหม่
ตัวเนี้ยเหรอ
เดี๋ยวเราออกศึกเสร็จก่อนม้าเป็นของกู
ก็มึงง่ำมันอย่างนี้ทุกทีเลย
คำสั่งของกฤษณาราช เป็นคำสั่งที่ทุกคนต้องปฏิบัติตาม หากใครขัดคำสั่งแม้แต่ครั้งเดียว จะถูก ประหารชีวิต
นี่เป็นไงเป็นไง
ตอนนี้พระเอกของเรา กำลังขี่อาญาล่อรางวัลอยู่นะท่านผู้ชม
ทุกคนกัน การออกศึกสงครามต้องมีม้าคู่ใจ
โอ้โหเป็นไง
ม้าที่รู้ใจยามที่ออกศึกสงครามก็จะพ่ายแพ้ต่อศัตรูได้ยากยิ่ง อย่างเช่นเดียวกับ
เป็นไง
ศักดา มีม้าคู่ใจ
โอ้ย เป็นไงควงทวนอย่างนี้มางานที่แล้ว
เป็นไง
ควงทวนอย่างนี้แม่ร้องกรี๊ดเลย
ชอบพระเอก
ทวนหลุดที่เบ้าตาแม่
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
จ๋าจ๋า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไม่เลยโอ้โหก่ลับหลังกลับ
นี
ไปอีก
หลัง
อ๋อหลุดอีตอนนี้เหรอโอ้โหกูเบื่อไอ้นี่จังเลยเนี่ย
แล้วครับท่านผู้ชม
เฮ้
ที่ผามามาเป็นว่าวจุฬาเลย
เวลามึงว่างเยอะเนาะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย จ๋าจ๋า
โดนลงคลองเลยมึงอ่ะ
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเราสองคนวิ่งเนาะ
อย่างนี้เนี่ย
กินไปกระท่อมคนละต้นกลางทุ่ง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปเว้ยเดินทางเฮ้ย ไป อ้าว
มุ่งสู่เมือง
โอ้โหโอ้โห
อโศกราช
เฮ้ย
ตัว
เอาไปไหน
อ้าว เฮ้ย กูว่าเลิกตีสองแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
หวนกลับซะอีก
จ๋าจ๋าเฮ้ยเฮ้ย
อ่าตอนนี้พระเอกได้ไปแล้วนะครับ
มา เดินทางเดินทางเดิน
ไปแล้วไปอ้าวหวนอีกแล้ว
โอ้โห
เอาไอ้นั่นเหนื่อยเฮ้ยเหนื่อยเว้ย
ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเหนื่อย บอกหลังลงเกียมยาเบาหวานให้แปะด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จ๋าจ๋าเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ห่าดูแล้วสว่างว่าคืนนี้เล่นไปเล่นมาเนี่ย
เฮ้ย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  ป่ะเดินทางเดินทาง
เดี๋ยวถ้าไม่เที่ยวนี้เดี๋ยวไม่ไปนะไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาละมามาสิมาสิมาสิ
เดินทาง โอ้โห อ้าวโอ้โห ตายตาย ไปเดินทาง
อะไรจะเกิดขึ้นครับพี่น้องนะ